โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับเฮียริเช่นเคยครับในช่องของเฮียริซูสแลดเอก2นะครับก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดติดตามกดติดติ๊กให้เฮียกันด้วยนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากอยากแจกเฉยๆไม่ได้แจกนานแล้วใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นมาแจกที่ช่องใหม่กันเลยดีกว่านะครับประเดิมช่องใหม่กันเลยนะกับกติกาง่ายๆเช่นเคยด้วยครับไลค์ subscribe ตามด้วยคอมเมนต์ กติกาง่ายๆแค่มึงไม่ต้องชงต้องแชร์ต้องไลค์ให้กูนะมึงแค่ไลค์มึงแค่กด subscribe แล้วมึงก็คอมเมนต์เท่านั้นเอง นะครับเฮียก็จะสุ่มคอมเมนต์เหล่านี้นะครับแล้วก็ไปประกาศในเพจเฮียลิสนะ ในเพจนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปติดตามกันไว้ด้วยทุกคนครับ30รางวัลจัดไป ง่ายๆโคตรง่ายเลยกูบอกเลยมึงแค่คอมเมนต์ทิ้งไว้อยู่ดีมึงก็ได้เงินแค่นี้นะไม่พูดเยอะเจ็บดอจัดไป เราก็อยู่ในเกมของ Treasures of aztec นะครับหรือว่าเกมสาวถ้ำ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับสาวถ้ำกับวันอาทิตย์แบบนี้น่าจะมีเฮหรือเปล่านะครับเช่นเคยเฮียก็เล่นที่ช่วงเวลาของ Lucky Time นะครับรอบเที่ยงของวันนี้ กลุ่ม Lucky Time ก็คือกลุ่มแจ้งเกมเพื่อนๆครับที่จะเพิ่มโอกาสเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการแตกนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้แตก 100% นะครับของวันนี้ไม่ได้มีเสียจำไว้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับนอกจากจะแจ้งเกมแล้วก็จะเป็นกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคกันไปนะครับเข้ากลุ่มก็ ไปดูคอมเมนต์แรกนี้ใต้คลิปนะครับบากหมดไว้แล้ว ทุน200เท่านั้นเพื่อนๆครับ200เท่านั้นเมื่อกี้ยอด 6,000 ก็คือแม่งยอดที่กูเล่นไว้เมื่อคลิปล่าสุดเลย ขอแบบปั่นเรื่อยๆ bet เรื่อยๆช้าๆนะน่าจะซื้อ free spin ไม่ได้นะครับเพราะว่าทุนเราค่อนข้างน้อย เดี๋ยวมาดูกัน bet มือนะครับ bet มือนั้นเราอย่าเปิดเทอร์โบไม่ได้นะ เปิดเทอร์โบปั๊บมันแดกเราเร็วอ่ะ จัดมาดิเพื่อน จัดไปดิเพื่อน ช้าๆคุณครับ คือถ้าเข้า free spin ก็คุ้มเลยนะ คือสาวถ้ำช่วงหลังมานี้ต่อให้มึงซื้อ free spin ต่อให้มึง bet เข้าเองก็เกลือ ไอ้เปล็ด ขึ้นไปเลยครับ วัดดวง ยังไงเพื่อน มึงอย่าให้กูต้องใช้ a few minutes later นะไอ้เพื่อนนะหมดเติมใหม่อีก <laughs> ไอ้เหี้ยตอนนี้ เหลือเท่าไหร่เหลือ74แล้วครับ กดได้อีกประมาณ10ครั้ง ยังไงเพื่อนผ่าก็ลูกเคเต็มระบบเดี๋ยวนี้มา88โอเคตามด้วยลูกเคเต็มระบบยังไงเพื่อนเค2หรือเปล่ายังไงพับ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 ไม่โอเคดอกนี้กระโดดไปอีก100ครับเฮ้ยลายดี มาเลยเว้ยลายดูดีเว้ย เอาดิ สีเขียวตามด้วย A1 หรือเปล่าไม่ลงเพื่อนๆครับ เริ่มนิ่ง เริ่มนิ่ง เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน ผางสีเขียวดอกนี้มี10ด้านบนต่อเนื่องกันไปทุกคนครับตามด้วย K2 หรือเปล่ายังไงเพื่อนพับพับ J มาแทนยังไงเพื่อน K2 พับพับเฮ้ยผาง ฮ่าฮ่า599ผาง ยังไงเพื่อนพับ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  ผางยังไงเพื่อนพับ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 ผางยังไงเพื่อนพับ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  ผาง จัดไปดิจัดไปดิจัดไปดิ แงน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 ไอสัตว์มาดิ คือถ้าลายนอกมาดีขนาดนี้ free spin ไม่ต้องก็ได้ไอ้เปล็ด กูบอกเลย โอ้โหแม่งยางสุดลายนอกนะครับ เอาแล้วมึงตอนนี้ทุน200ระบวกมา800กว่าเลยนะเมื่อกี้นะ คือต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าบางทีเนี่ยมึงแตกนอกโหดๆนะมึงไม่จำเป็นต้องเข้า free spin แล้วมึงเลิกได้แล้ว ไอ้เหี้ยแต่บางคนเนี่ยแม่งไม่สุดพอไม่เข้า free spin รู้สึกไม่สุด นั่งกดเปรตอยู่แบบนั้นเนี่ยทั้งที่แตกนอกโหดอีกตายโหงแล้ว คืออยากเข้า free spin ไงพอไม่เข้า free spin รู้สึกไม่สุดกูอยากเข้าฟรี กดไปกดมาโดนแดกหมดเนี่ยเหมือนกูตอนเนี้ยกูว่าไม่นานน่าจะโดนแดกหมดไอ้สัตว์ แต่เฮียเนี่ยไม่เป็นไรนะเฮียก็ถือว่าเฮียเป็นคนทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับก็ถือว่า นะ อย่ามาเลียนแบบกูแล้วกัน ขึ้น bet ไปดิ ทุนเราเยอะแล้วเราขึ้นได้ จะเข้า free spin หรือเปล่า ลูก Q แตกเป็น Y ดอกนี้มีอะไรต่อเนื่องหรือเปล่าเพื่อน ผางสีเขียวตามด้วยสีสีกระแทกเหา อื้อเสากระแทกหีไอสัตว์ยังไงวะ สีสีสีเหยยังไงวะเสยเสยเสย เสย บินบินกูบินบินแน่บินแน่เร็วๆนี้ช่องนี้บินช่องใหม่กูนี่แหละไอสัตว์ <laughs> สร้างปุ๊บบินปั๊บมีกูนี่แหละ จัดมาเพื่อน ผางลูกเจเต็มระบบ ตามด้วยหุยหุยโอเคมาอีก18 บาท เจต่อเนื่อง แต่เมื่อกี้ดอกที่แตกนอกเบ็ด7 บาทแม่งสุดชิปหายเพื่อนๆครับ เนาะ ยี่แม่งสุดกูบอกเลยสุด ผางลูกเคต่อเนื่องยังไงเพื่อนเจเจหนึ่งผางยังไงเพื่อนพับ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  พับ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 พ่อมึง เฮ้ยจะเข้าไหมวะเพื่อน แต่ก็ดูทุนเราด้วยนะครับ ทุนเรามันหมุนเวียนตอนนี้ขึ้นมา800กว่าอีกแล้วครับเพื่อนๆครับ ไหลๆไปเลย30รอบมา ผางลูกเคเต็มระบบยังไงเพื่อน ผางลูกเคอีกแล้ว ทุน200เองนะมึงบวกแค่นี้มึงพอนะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมมึงไม่จำเป็นต้องเข้า free spin นะ มึงแตกนอกโหดสักขนาดนี้มึงพอได้เลยนะไอ้พวกเล็ด อย่าเลียนแบบเฮียนะครับ คือต้องบอกก่อนเลยว่าถ้ากูเล่นหมดก็อย่าด่ากูนะ <laughs> นะครับบางทีเฮียก็อยากแบบนำเสนอในสิ่งที่มัน real ที่สุดนะครับให้เพื่อนๆเห็นได้หลายมุมนะ หลากหลายมุมนะครับว่าถ้ามึงแตกแล้วเนี่ยมึงเล่นต่อมึงจะเป็นยังไง ถ้าแตกให้มึงต่อก็ดีไป นะครับแต่ส่วนใหญ่เหมือนที่เฮียลงเนี่ยนะครับพอแตกโหดๆแม่งพอกูเล่นต่อปั๊บหมดทุกทีจริงไหม ยากกูบอกเลยมึงอย่าไปดูคลิปไอ้ประเภทที่แตกแล้วแม่งแตกอีกแตก เฮ้ยเฮียพวกนั้นเวอร์เกินกูบอกเลย ดูกูเนี่ยเลียวสุดแล้ว จบรอบนี้ โอเค คิดว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ซื้อดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้ดู free spin ว่ะเพื่อนๆครับ นะ ค่อนข้างจะนิ่ง10 บาท 10 บาทซื้อที่500ไหม เดี๋ยวเหลือ500แล้วซื้อ free spin จบ โอเคนะ <gasps> จบพอเล็ก ปัง เริ่มแดกคืนแล้วว่ะ โอ้อีเจ็ดแม่ อีเหี้ยเหลือ400กว่าแล้วกูลืมดูไอ้สัตว์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันอุ้ยสีส้มผางผาง192ใบดีสีส้ม อือ ได้แรงไอสัตว์ได้แรงไอ้เหี้ยได้แรง ก็ยังมาดีอยู่นะ ขึ้นขึ้นลงลง จัดมาดีเพื่อน เข้าฟรีเลยเร็วจะได้ปิดคลิปตอนนี้ก็8 นาทีแล้ว9 นาทีแล้วเพื่อน อายา เขียวหนึ่งอายา K2 ผางหมาย36ตามด้วยลูกเจยังไงเพื่อน อุ้ยมาอีก3 1 2อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย เป็นน้องเหมือนเชียร์มวยอุ้ย อุ้ย มีใครพากย์สล็อตเพี้ยนแบบกูบ้างครับเพื่อนๆ กูว่าน่าจะเพี้ยนที่สุดในประเทศไทยแล้วนะ ก็ดูเพื่อรับชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันเพื่อนครับนะ ผางไม่พูดเยอะไง รู้เรื่องกับเบื้องแตกกันไปเลยดอกเนี้ย อีนมส์อีนมส์อีนมส์ แตกไอสัตว์แตก ไม่ใช่เกมนะกูเนี่ยแตก ผางลูกเจตรงนี้เปลี่ยนเป็น อุ้ยโอ้โหแม่งสีส้มไม่ลงด้านหน้า เคผางยังไงเพื่อน A1 A1 ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกู สาวตั้มดีๆเพื่อน ผางเฮ้ย J1 เขียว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 ไอ้เขียวสองเออ ยก ยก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 1815ไอสัตว์พอเลิก พอเลิก โอ้โหแม่งสุดว่ะสาวถ้ำรอบนี้สุดว่ะทุน200เพื่อนครับ ทุน200จัดสุดเลยมันจัดสุดเลยเว้ย ผางเปลี่ยนเป็นเคสวยๆอุ้ยชมพูหนึ่งโอ้โหไม่ลง จบไปยังเพื่อน แตกในแตกในแตกในเพื่อนดึงดึงดึงเพื่อนดึงอย่าเบรกอย่าเบรกเบรกอีอายา อายา โอ้ยโอ้ย จบเลยเลิกเลยเลิกเลย1,900อุ้ยทำไมมันไม่ถึง2,000ว่ะ ไอ้เหี้ยเลขไม่สวยว่ะเพื่อนๆ <laughs> พอไอสัตว์พอเหอะ เอางี้ครับอย่าลืมร่วมสนุกกันนะสำหรับคลิปนี้โอ้โหแม่งพอกูบอกว่าจะมาแจกเนี่ยพอทำความดีแม่งก็แตกให้กูเลยนะครับ เหี้ยแต่ก็ยังไม่ถึงนะ นานๆมันจะแตกให้สักทีนะครับสาวถ้ำก็ถือว่า ดูดิสำหรับวันอาทิตย์วันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ตามด้วยคอมเมนต์เยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวเฮียจะมาประกาศพรุ่งนี้ นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบาย